นี่ต้องเรือลำใหญ่เลย ตัวใหญ่ทั้งบ้าน
คือข้อแรกนะครับผมค่อนข้างมั่นใจ สูงขึ้น ก็คงจะสูงขึ้นเพราะแม่น้ำป่าสักนะฮะที่เพิ่งปล่อยออกมาจากเขื่อนป่าสักเมื่อ2-3 วันที่แล้ว ไม่งั้นดินมันจะแข็ง อันที่สองมันก็เอาขุยมานิดหน่อย พอลูกปลามันออกปลาช่อนก็มากินคุณก็จับปลาช่อนพอเวลา
มาดูแลพี่น้องประชาชนของเราในพื้นที่นะคะอย่างเต็มที่นะคะตรงนี้คือแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราจำนวนทั้งหมด50 ชุดด้วยกันนะคะและจากนั้น
เอาไว้เลยนะคะพี่มองกล้องเลยค่ะพี่ผู้ชายมองกล้อง
พี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่นะคะส่วนที่เหลือนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชาวตำบลราชินีของเรานะคะไม่ต้องห่วงนะคะ เข้มแข็งนะคะ
เดี๋ยวหันหัวเข้าซอยนี้ ซอยนี้เลย
พี่ขาว balance กันหน่อย ขยายข้างน้ำหนักจะได้ balance
โอเคนะครับ มือขวามือขวา นะฮะ
เอามือแตะมือแตะมือแตะแบบโอเค
ต้องหายนะต้องหายต้องใจต้อง
ปลูกบ้านครับ ช่างปลูกบ้านก่อนเนี่ย หลังคาได้ขึ้นเดิน
จุ่มไม้ดู
คือตอนนี้น้ำลดนะฮะเนี่ยบางบานเนี่ยน้ำลดไปผมว่าพูดเล่นๆก็เกือบศอก นะฮะแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะกลับขึ้นมาใหม่นิดหน่อย นะฮะเนื่องจากเราเอาน้ำจาก ป่าสักลงมานะฮะ ผมว่าจริงๆน้ำจากป่าสักเนี่ยมาถึงอยุธยาแล้วเวลาเนี้ย นะฮะเพราะมันนี่มัน3 วันละนะฮะที่เริ่มปล่อยมาที่600วันนี้ปล่อย800นะฮะผลของการปล่อย800ที่ป่าสักนะฮะหรือ600ที่เขื่อนพระราม6เนี่ย อีกสักวันหนึ่ง นะเพราะนั้นอีกวันหนึ่งน้ำอาจจะขึ้น สักคืบหนึ่งก็อย่าตกใจนะฮะ นี่จากนี้เดี๋ยวผมจะไปที่พระราม6แล้วดูที่ว่าจะสามารถผันไปทาง คลองระพีพัฒน์ได้แค่ไหน คือทางโน้นเนี่ยก็ไม่อยากเอาไปมากนะเอาไปมากแล้วนะมันก็จะไปเป็นปัญหากับหลักคลองรังสิตปัญหากับกรุงเทพนะฮะเพราะมันไม่รู้ว่ากรุงเทพนี่จะเป็นยังไงวันหน้าเพราะเวลานี้ร่องมรสุมเนี่ยมันอยู่บนกรุงเทพนะอีกอย่างผมก็ไม่อยากที่จะให้เอาน้ำไปที่แม่น้ำบางปะกงเพราะแม่น้ำบางปะกงอยากให้รับน้ำจากแม่น้ำปราจีนอย่างเดียว นะฮะแต่ว่าจะยังไงเรื่องแบบปี54ไม่มีหรอก นะการันตี 100% ไม่มีครับ
ก็เลยไม่ถอนแต่มันไม่ถึงอยู่แล้วล่ะ สูง แต่ถ้า